เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ยังเข้ามืออยู่เรื่อยๆ ทำเรื่องการใช้จ่ายก็ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น จะเจองานไหนคุณก็สามารถรับมือได้หมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักไปได้ด้วยดี คุณจะมีความสุขและสมหวัง ส่วนคนโสดตอนนี้หัวใจว่างอยู่อีกไม่นานก็จะมีคนเข้ามาดูแลหัวใจ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการงาน การงานทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี เพราะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทุกๆเรื่อง หันไปทางไหนก็เจอแต่คนรออยู่ยืนเคียง หันไปทางไหนก็เจอแก่คนยืนเคียงข้าง ส่วนคนโสดสถานการณ์บางอย่างจะพาคุณไปพบเจอให้คนที่คุณถูกใจ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินของคุณยังมีรายได้เข้ามาแบบเน้นๆ ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการงานตอนนี้ช่วงเวลานี้ดีขึ้นทุกอย่าง แต่กว่าจะได้อะไรมาก็ต้องเสียพลังกายพลังใจไปมากพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนจะดี แต่ไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนคนโสดจังหวะนี้ชีวิตต้องสู้ สู้ต่อไปก่อน ความรักเอาไว้ทีหลังสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดสาย แต่จะเก็บเงินไม่ค่อยได้เพราะมีรายจ่ายเต็มไปหมด เรื่องของการงานไอเดียพุ่งกระฉูดผลงานของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถของคุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมดีๆไปด้วยกันเป็นการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น ส่วนคนโสดรักที่คุณตามหากำลังจะไปหาคุณเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเข้ามามากมายและสม่ำเสมอมีรายได้เข้ามามากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานทั้งหนักทั้งเยอะแถมกดดันอีกด้วยหากคุณมีสติแล้วค่อยจัดการไปได้ทีละอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักชีวิตคู่สดใสจะทำอะไรตอนนี้ความรักหวานฉ่ำส่วนคนโสดจะมีความรู้สึกดีกับใครสักคนลองเปิดใจคุยได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอช่องทางทำมาหากินนอกเหนือจากการทำงาน เรื่องของการงานการงานมองไปทางไหนก็เจอกับคนช่วยเหลือได้ทุกอย่างจงเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ราบรื่นดี คุณกับคนรักช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอด ไม่มีวันที่จะทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ใช่และคุณตามหามานานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินงานต่างๆ ยังให้ค่าตอบแทนดีอยู่ แต่เงินที่ได้มาจะถูกแบ่งออกไป เรื่องของการงานความสุขความสมหวังความสำเร็จจัดเต็มไปเลยในช่วงนี้จะทำอะไรก็ดีไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาอะไรคนโสดจะมีคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จัก ลองเปิดใจดูไม่เสียหาย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ